สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถึงสหรัฐอเมริกาและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประธานาธิบดีบารักโอบามา วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายน เวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จถึงท่าอากาศยานฐานทัพอากาศแอนดรูในกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อเริ่มพระภารกิจเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการโอกาสงานชุมนุมครอบครัวโลกในฟิลาเดลเฟียนับเป็นการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในพระสมณสมัยของพระองค์ สำหรับการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาครั้งนี้นับเป็นการเดินทางอภิบาลนอกประเทศครั้งที่สิบของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสโดยตลอดหกวันในสหรัฐอเมริกาจะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่สำคัญพระองค์จะทรงปฏิบัติพระภารกิจในเมืองต่างๆสามเมืองคือวอชิงตันดีซีนิวยอร์กและฟิลาเดลเฟียที่ซึ่งพระองค์จะทรงถวายมิสซาปิดงานชุมนุมครอบครัวโลกในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบหกนาฬิกาณสวนสาธารณะเบนจามินแฟรงคลินส่วนกำหนดการอื่นที่สำคัญคือในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กันยายนพระองค์จะทรงกล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาของสหรัฐโดยจะทรงให้ความสำคัญกับปัญหาโลกร้อนที่พระองค์ทรงรณรงค์มาตลอดรวมถึงความแตกต่างของรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจนที่กำลังเพิ่มสูงขึ้น ส่วนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนพระองค์จะทรงมีพระดำรัสต่อที่ประชุมใหญ่ขององค์การสหประชาชาติซึ่งจะมีผู้นำจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมนอกจากนี้พระองค์ยังจะเสด็จเยี่ยมบรรดาผู้อพยพลี้ภัยผู้ถูกคุมขังตลอดจนบรรดาผู้ไร้ที่อยู่อาศัยอีกด้วยซึ่งถึงแม้พระองค์จะทรงมีเวลาจำกัดแต่พระองค์ก็จะทรงพยายามเข้าถึงบรรดาผู้อยู่ชายขอบสังคมที่กำลังดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเหล่านี้ สำหรับประธานาธิบดีบารักโอบามาการพบสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองหลังจากที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ณนครรัฐวาติกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาโดยประธานาธิบดีบารักโอบามาพร้อมภริยามิเชลโอบามาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐและบุตรสาวทั้งสองเข้ารับเสด็จและถวายการต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสอย่างอบอุ่นทันทีที่พระองค์เสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่งสัมผัสผืนแผ่นดินสหรัฐอเมริกา นี่เป็นครั้งแรกในตำแหน่งประธานาธิบดีของบารักโอบามาที่มาให้การต้อนรับอาคันตุกะผู้สูงศักดิ์ณจุดที่พระองค์ลงสัมผัสแผ่นดินสหรัฐอเมริกาซึ่งส่วนใหญ่อาคันตุกะผู้มาเยือนมักจะเป็นผู้ไปเข้าพบประธานาธิบดีสหรัฐณทำเนียบขาวโดยก่อนหน้านี้มีเพียงประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชและภริยาลอร่าบุชอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐเท่านั้นที่ถวายการต้อนรับสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่สิบหกณท่าอากาศยานฐานทัพอากาศสหรัฐในรัฐแมรี่แลนด์ครั้งเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาในปี สองพันแปด และเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันที่รองประธานาธิบดีสหรัฐและครอบครัวจะได้รับเกียรติให้เข้าร่วมในงานเลี้ยงต้อนรับพระองค์อย่างเป็นทางการ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้รับการยกย่องและชื่นชมอย่างสูงจากทั่วโลกโดยเฉพาะการใช้ชีวิตอย่างสมถะของพระองค์รวมถึงการให้ความสนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกซึ่งก่อนหน้านี้พระองค์ทรงมีพระดำรัสให้ทุกคนให้ความช่วยเหลือและเห็นอกเห็นใจต่อผู้ลี้ภัยสงครามและครั้งเสด็จเยือนคิวบาพระองค์ก็ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของที่นั่นเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการทำให้สหรัฐอเมริกาและคิวบายุติความบาดหมางที่มีต่อกันมานานกว่า ห้าสิบ ปีลงได้พระองค์จึงทรงเป็นองค์แห่งความหวังของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ